ขวดแล้วพี่น้องเต็มเลยเหรอ เต็มเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องต้องแบบนี้ไหมใส่ปลาซิวอ่ะ สุดยอดครับผมเนี่ย <laughs> เอาหลายครับพี่น้อง
เงินหลายใจบ่
หมุนหมุนนะดึงลักขึ้นมาเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู
เบิ่งปลาซิว
เขาคักเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวงามเลยพี่เฮ้ยตัวใหญ่งามเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมันจำ เฮ้ยมึงเอามือแขนออกดูป้าใช่ครับเบิ่งโตพี่น้องเบิ่งโตมันใสดีอย่างเดียวเบิ่ง เนี่ยใสปิ้งเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่ หากินหาอยากหาดักมาสู้คือเก่าล่ะครับ เฮ้ยนี่มันลืมหมกกะปิมาสิ เริ่มหอดกะปิเอ้ย <laughs> นี่แต่ครับกับเขาได้กับเขา กับลำอ่อนขวนี่พี่น้องเอา เดี๋ยวติดตามตอนใส่ เขาใส่ในนี่แล้วพี่น้องเนาะเขา เจ้าคุกกับห้ำอ่อนยังไงเนาะมื้อนี้ปลาซิวหลายครับ ต้องเขาพี่น้องปลาซิวหลายปะนี่ แต่มื้อนี้ลืมเอากะปิมาพี่น้อง ผมลืมเอากะปิมาครับ เอ้ย
เขาแล้วเขา
เขาอีกแล้วเขาอีกแล้วเนี่ยค่อยเขาไหล ค่อยไหลเขาไหลเขาเลยครับ แล้วลงไป แล้วพี่น้องเขาเลยครับนี่ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ซ้อบึนบึนด้วยกันครับนี่ ถังใหญ่ครับอันนี้ถังใหญ่ครับผม นี่ถังใหญ่ เจอกับว่าหลายเท่าใดเห็นยังพอมีอยู่ พอมีอยู่ครับนี่ <laughs> ใส่แล้วพอดีครับพี่น้อง ใส่แล้วพอดีเลย อันนี้เหลือแต่สิไปยามครับ เดี๋ยวรอถิ่มไว้อีกจัก สามสิบนาทีก่อน หรือชั่วโมงหนึ่งก่อน โทรเอินพันแซมมาแล้ว <laughs> พันแซมหัวจะออกมาครับ
สวัสดีครับ หัวก็ออกมาพี่น้องมาบ่ทัน ได้มาใส่ยุดซอยยุดสองสามหลังนะครับ
เออ เออไปอีกสักหน่อยเนาะ
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยครับ
อีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อยเขาจัง กู้จังยามกันยามจักสองสามเที่ยวนะ
จักสองสามเที่ยวแล้วยาม
พอดีมื้อนี้เออตอนนี้มันจักโมงแล้ววะ
บ่ายสามมันไม่ได้พอได้กินกินข้าวแรงพอดี
บ่ายสามแล้วครับ เนื้อกับปลากับเบิ้งก็ใส่ได้อยู่ด้วยเนาะมีอยู่เนาะ
มีอยู่ครับมีอยู่
นี่ปลามันน้ำขึ้นน้ำไหลพี่น้องมันเลียนน้ำน้ำไหลอยู่ ไม่บ่ได้มาใส่นี่แต่หลังนี่มาใส่บ่มาใส่อยู่นี่
ใช่นะ ออซออยู่
ที่แรกลืมเอากะปิมาพี่น้อง <laughs> ลืมเอากะปิมาใส่แตะห้ำอ่อนกับเขาบ่ใครบ่ใครเขาดีปานใดบ่หอมเนาะ แล้วพอดีเลยให้พันแซมไป ไปเอากะปิออกมานำครับ เนี่ยวันนี้ส่งคืนแล้วพี่น้องตะกี้อันนี้บ่ตอมเด้หลังนี่
เอาตอนแล้วบ่ต้อง
เนี่ย มันตัวถึก
ขาดบ่ได้กับกะปินี่แหละพี่น้องเอ้ย
กะปิกะปิเอาพี่น้องอีกจักหน่อยก่อนอีกประมาณจักสามสิบนาทีก่อนเขาจัง
ขาดบ่ได้
ยามกันอีกรอบนึงเดี๋ยวมาลุ้นรอบแรกให้ได้หลายปานใดครับ สักครู่ไปพี่น้องไปยามกันพี่น้องไปยามเบิ่งดูสามสิบนาทีแล้วไปพันแต้ม เอาขวดได้ก่อนพุ่นขวดเทิงพุ่น
เรื่องก่อน
นะครับ โอ้เขาบ่พันเทม
เขาอยู่พี่น้อง่
นี พี่น้องเบิ่งดู เอามาพี่น้องเบิ่งดูบ่ต้องกลัวต้องแก้
เขาแก้บ่ได้
เออทำนั่นแหละ
พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอาหลังแรกพี่น้อง
หลังแรกเนาะ
หลังแรกหลังแรก เทเทพี่น้องมาเบิ่งอยู่นะ เอ้ยสุดยอดเลยล่ะ เนี่ยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
โอ้เปียกอะพี่น้องเลย
เอา เนี่ย
หลังแรก
หลังแรกหลังแรกครับ หนึ่งหลังพี่น้อง นี่ใส่ใส่ติดติดกันเลยพี่น้องนี่สามหลังอยู่นี่
อย่างเงี้ย
นี่ครับพี่น้องเสียงสวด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 อยู่เลยพี่น้อง
บังสอง
บังสองบังสองเอา โอ้ย <laughs> ไปครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละหา ปลาซิวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ไปซิวโอ้โดดออกกับพระเจ้า
โอ้ ธรรมดาแล้ว
แต่ว่าแบบนี้มันสิดีเงียเงียมันสิบ่ใครลงเนาะพระเจ้านะ
เงี้ยบ่ค่อยลง
นะครับ โอ้พี่น้องหลังนี้ครับ หลังนี้เขาหลายครับนี่
กำขมอมเลย
กำเลยครับนี่นี่หลังนี้เขาหลายครับ เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวหลังนี้เขาหลายเฮียเขาหลายแท้นะหลังนี้ เขาหลายเขาหลายครับ เดี๋ยวยกขึ้นเบิ้ง โอ้
โอ้ย
แตกสวดๆเลยพี่น้อง
แกะสวดสวด
สวดสวดโอ้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูป้าพี่น้องเบิ่งครับเนี่ยเข่าเต็มที่เลย
สวดสวด
สวด
สวดเนี่ย
อ๋อโอ้พี่น้องเขาหลายครับหลังนี่ นี่ครับหลังมันเขาหลาย <laughs> หลังเขาหลายเป็นสิ ตื่นบ่
เอาอีกบ่
นี่ครับสามหลังเมื่อกี้นี่
สามหลัง
สามหลังเมื่อกี้นี่พี่น้อง เขาต้องเทออกไว้เพื่อบ่ให้มันตาย ขวดน้อยๆเฮ็ดใหม่ๆอยู่ครับนี่
มินิครับมินิ
โอ้เห็นในบันเต็ม ปีนปีน
โอ้เบิ่งเบิ่งในนี่ก่อน
เบิ่งก็ต้องยามต้องไว้ขึ้นท่านแต้มไว้บ่ถือ
<laughs> บ่ มันต้องอันนั้น
พี่น้องแม่นเต็มขวดนี่มินิ
เตรียมขวด
เบิ่งดูพี่น้องนี่ขวดน้อยๆ
เตรียมเตรียมมินิมินิครับมินิ
เอ้ย มาจั่งใดบ่
พี่น้องเที่ยว
ดีครับดี นี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็ หากินปลาซิวคือเก่าล่ะพี่น้องพอได้หมกได้หยังยามมื้อแลงเนาะ นี่ครับหลังเดียวเด้นี่
ขวด ขวดเดียว
หลังเดียว
ใส่ไว้ก่อน
เอาได้ไหมไหม
เขาเก่ายังยังอยู่กับปียังเขา
นี่พี่น้องหลังเดียวได้ครับนี่
เขาทางที่
หลังเดียวครับผมเนี่ย <laughs> หลังเดียวนี่หลังเดียวขวดน้อยๆอย่างนี้พี่น้อง นี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดการใส่ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เฮา มื้อนี้ก็พามาลุยปลาซิวหมายนี่เฮาเคยมาใส่เทื่อนึงแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสิมีจังหวะที่ว่าน้ำขึ้นน้ำลงนะ
มันต้องเบิ่งน้ำพร้อม
เราต้องเบิ่งน้ำพร้อมพี่น้องน้ำขึ้นจังหวะน้ำขึ้นน้ำลง นะครับเนาะ เอา ไปโอ้มาเบิ่งดูหลังนี่โอ้พูดน่ะพี่น้องปลาซิวมันแล่นอยู่
โอ้ยซิวนี่
มันแซมหมุนหมุนขึ้น เออมันยามบ่ถึกจังหวะก็บ่ได้เด้อพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง
ซิว
กำความมอมมา
คำคอมมอม
<laughs> เอาเอาเนื้อมา โอ้เห็นดิดิเสด็จขึ้นถึงคุณก็มีด้วยนี่ พี่น้อง นี่ครับโอ้เขาดีพี่น้องเขาดีเขาดี
เขาดี ต้องเจอเข้ากะปิครับผม
ข้าวเจ้าคุกกะปิคือเก่าเลยพี่น้องแนวอื่นเอามาใส่แล้วบ่ถึกดีเท่าข้าวเจ้าคุกกะปิ
ได้เหรอเนี่ยแอกเด้อ
เบิ่งดู โอ้พี่น้องเงียบๆเงียบๆแน่อยู่เด้หลังนี้ก็ได้
เงียบอยู่
นี่ มันบ่ตายดอกพี่น้องเฮายามช็อตเด็ดแซมๆว่าเออเลือดทั้งข้างต้องเฮาต้องทาทั้งข้างพร้อมพี่น้อง
เอาเลียดนี่ เลียดความ
เลือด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 ทั้งข้าง
มินี่ผมนี่เขาเงี้ยนะมินี่
<laughs> โอ้เสียงฟ้าห้องบึ้มๆแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าห้องบึ้ม พี่น้องมินิเนี่ย
ต้องห่วง
<laughs> มินิเนี่ยมีนี่ พี่น้องแนนมีกิ๊กเลยครับนี่ครับแนนมีกิ๊กเลยพี่น้องมึงดู
มินี่ <laughs> มินี่
แนนมีกิ๊กเลย นี่นี่ครับหลังมันเข่าพี่น้อง
หลังมันเข่าเด่นเนี่ย
หลังมันเข่าครับนี่แนนมีกิ๊กเลย
เนียนจนใจ
<laughs> มันมันอันนี้มันน้อยไหมพี่น้องนี่ ไอ้ขวดมันน้อย
ขวดมันหน่อยครับ
ขวดมันน้อยมันเลยเข่าหลายแล้วมันแน่นกัน มันนี่ เป็นออนไลน์ <laughs> ออนไลน์เนี่ยน้องแฮกเอา
ร่างกายอ่อนล้า
อืมมันใช่ออนไลน์
สูตรเดิมสูตรเดิม ว่าต้องไปพลิกแพลงสูตร
เออ เขาเขาเจ้าคุกกะปินี่แหละแม่นบ่
เขาเจ้าคุกกะปิ
เขาเจ้าคุกกะปิแหละพี่น้องเขาดีแล้ว เขาเจ้าคุกกะปินี่แหละเขาดีแล้ว
เขาดีแล้ว
ตัวอื่นนี่เขาบ่ดีเนาะพันจำเนาะ
บ่ครับ
เขาเจ้าคุกกะปินี่เขาดีแล้วพี่น้อง
ห้ามอ่อนใส่บ่ต้องใส่หลายได้ห้ามอ่อนบ่ต้อง
หำหำอ่อนก็ใส่แต่ว่าจะใส่หลายใส่นิดหน่อย
บ่ต้องใส่มันจนฉิวพี่น้อง
นี่ มันสิไปกบไอ้กินกะปิ
กบกะปิครับ
มันไปกบกินกะปิแล้วมันสิบ่ใครเข้าพี่น้อง แน่นคักครับเนี่ย
ตายบ่ตายบ่เนียนไร
<laughs> แน่นเอียกเลย เนี่ย เอาพันแซมยามดู
เนียนไรตายบ่
หมุนหมุนแล้วดึงลักขึ้นมาเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู
เบิ่งปลาซิว
เขาคักเขาเนี่ยพี่น้องนี่ตัวงามเลยพี่นี่ตัวใหญ่งามเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมันจำ เฮ้ยมันเอาแขนออกดูป๊าดพี่น้อง
ทำการเทเด้อบัดนี้
<laughs> เรื่องเจ๊วะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ตัวใหญ่ได้แบบอันทั้งนี้เนาะ
ซิวทางนี้ตัวนี้
ทั้งนี้ตัวใหญ่ครับแต่ บาทเดียวครับ นี่นี่
พริกแพงสูตรมันก็ซ้ำนี่
อีกเก่ง เอาลองแหกเทใส่ดู เทใส่ดีๆมันสิขวม
แลบปาก
นี่ครับเลือดปากนี่คือเก่าครับเวลาการใส่เจ้าคุกกะปิครับปั้นเหนียวๆเฮ็ดเหนียวๆได้พี่น้องเฮ็ดให้มันเหนียวๆเออ
เป็นไปได้เอามาคือตังๆแม่มันพี่น้องไง
เออเฮ็ดให้มันเหนียวๆมันจังสิหอม บางนี่มันน้ำไหลพี่น้องเขาต้องหาหลักได้ได้หาหลักสักไว้เอาน้ำมันไหลครับ เริ่มไหลแล้วเด้พี่น้องเลย <laughs> เป็นธรรมดาเด้อ
เงี้ยเงี้ยแล้ว
เนี่ยเนี่ยแล้ว มันเด้
เอาอยู่
โอ้พี่น้องนี่ก็คักคือกันครับ
รวมคักรวมเนี่ย ไป
นี่ พี่น้อง เฮ้ย ใส่ได้เนอะใส่น้องแฮกออกมาไหม
ปลาซิว ซุ่มซุ่มซุ่ม
มาตัวต้องสับลาไปพี่น้องเบิ่งดิ
มือ
เออเจ้า
มันแบบขาวหน่อย
เนี่ยอู้เขาลายครับว่าหลังนี้นั่นแท้
เอาไรครับ
เขาลายเขาลายพี่น้องดู อู้
โอ้บ่เบิดบ่เบิด
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง เดี๋ยวพี่น้องอู้ตัวงามคักว่ะ พี่น้องนี่ตัวงามเลย เอาแฮกเทใส่ นี่เฮ็ดคู่ความเด้อ คู่ความนี่เลี้ยวเลยดิ
เขาแล้วเนาะ
เอานี่ครับพี่น้องบรรยากาศการใส่ปลาซิว แล้วก็ม่วนดีแล้วพี่น้องเขาก็หากินไปนี่แหละครับพอดีมื้อนี้เป็น มื้อวันหยุดพอดีครับผมก็เลยได้ออกมาล่า พา เอฟ ซี มาล่าปลาซิวคือเก่าครับผม
โอ้แจกเบิ่นมาพี่น้อง
เขามาแล้วแต่มันวิ่นอีกแล้วพี่น้องคุณแต่ยาวๆเขามาแล้ว โอ้เฮาถังไงเฮาใส่นี่สิบ่ดีติ
ผมว่าจะเป็นเหรียญคว้างไงเบิ่ง
เล่นของไงเนาะ เนี่ยพี่น้องวิธีการใส่หันบ่เข้าใจกับเบิ่ง เขาเนี่ยเฮาก็คือเก่าแหละพี่น้องข้าวเจ้าคลุกกะปิเพราะว่าเนี่ยอันอื่นออกมาทดลองแล้วมัน มันสู้ข้าวเจ้าคลุกกะปิบ่ได้จักอย่าง ครับเนี่ยตัวอื่นออกมาทดลองแล้วมันสู้ข้าวเจ้าคลุกกะปิบ่ได้พี่น้อง ข้าวเจ้าคลุกกะปินี่ บ่ผิดหวัง <laughs> เฮาใส่ห้ำก็ได้แต่ว่าจะใส่จะใส่หลายใส่หน่อยๆใส่ห้ำอ่ะจะใส่หลายครับ ใส่น้อยเดียว อันนี้เฮามาเบิ่งหลังใหญ่กันพี่น้อง ถังใหญ่พี่น้อง ถังใหญ่ถังใหญ่ <laughs> มันถังใหญ่มันน้ำมันเข้าหลายแต่ว่ามันเวลาเฮาลิ้นแล้วมันสิมันสิมีปลาหลายอยู่เด้สนขอนๆพุ่นนะขอนถังมันอยู่ในถังน้ำมันหลาย เบิ่งคือบ่มี เนี่ยเห็นบ่คุณน่ะเห็นบ่มันซ้ำขวดสองขวดพุ่นต้น เด้อมันซ้ำขวดสองขวดพุ่นเด้อนั่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดเลย <laughs> ถังนี้ถังใหญ่ครับวันนี้เล่นถังใหญ่ครับผม นั่นน่ะพี่น้องเป็นไง โอ้ โอเค
พอได้อยู่โอเคครับ
พอได้อยู่ แต่บ่บ่หนักคักปานใดเพราะว่าหม่องใส่เฮาบ่ค่อยดีปานใดหม่องนี้
มาบัดนี้ผมจะพาไป
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่พี่น้องย้ายหม่องย้ายหม่องถังใหญ่ก่อนบัดนี้ ถังใหญ่ย้ายออกจากหม่องหันแล้วพี่น้องหม่องหันบ่ค่อยปลาบ่ค่อยหลายปานใด ใส่บ่ต้องใส่น้ำหลายพี่น้อง ใส่น้ำน้อยๆเดี๋ยวเฮาใส่ไปไว้โดนๆเดี๋ยวมันก็เข้าไปในหันอีกได้อีก บ่ต้องใส่หลายน้ำ
สูตรเก่าและสูตรเดิม
เนี่ยต้องเอาแลดให้มันหอมๆทาน้ำปากอันนี้แหละครับพี่น้อง
ทาน้ำปากขวด
ทาน้ำปากขวดให้มันติดไว้
ปากทางเขา
ทาขึ้นไปเทิงๆพุ่นน้ำแห้งดี แม่น
ยังดีเลยพี่น้องเขาทาขึ้นถึง
เออ
มันจะขึ้นไปมันจะพุ่งปวดพุ่งปวดเนี่ย
หอมห่วยห่วยห่วยเลยนี่
มันจะใส่ ลำบากในจักหน่อยครับถังไงแต่ว่าถ้ามันเข่าอีหลีนี่
อืม ถ้าเขาเกิดไปถือกมองที่ว่าแอ่งปลาซิวหลายๆคักๆอะมันจะคุ้มค่ามากเลย
คุ้มค่ายังยังครับเลยพี่น้อง
เออ ถังเดียวเนี่ยมันจะได้เป็น โอ้ย ว่ามันถ้วยแบบง่ายพุ่นแล้ว มันถ้าถือกมองมันปลาซิวมันหลายนะ นี่ครับที่กรอกน้ำเขากรอกเข้าไปบ่ต้องเอาหลายดอกพี่น้องเอาน้อยๆ เดี๋ยวมันก็เข้าไปเรื่อยแหละน้ำมันจะเข้าไปเรื่อยครับ นี่ครับวิธีกรอกน้ำเขากรอกเข้าไป เนี่ย พอแล้วมันเต็ม นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปในในเวลาเขาถังมันขยับอะ เวลาถังมันขยับมันก็จะเข้าน้ำมันก็จะเข้าไปน้ำเรื่อย แล้วก็มัดปากไว้มันนี่ ถ้าถุงยางหัวนี่ก็น้ำเข้าขึ้นนี่
กันกระทงยางหัว
ถุงยางปากที่มัดปากมันหัว
ไปแล้วพี่น้อง
เอาลงนี่ก่อน นะครับวิธีการมัน
ไปแม่ง
เสียงไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ปวดนะไป บ้านเอาคือของ
ต้องรอบเดียวครับ
รอบเดียวเพื่อน
รอบเดียวครับนี่ รอบนี้ก็ได้บักหลายเลยพี่น้องเนี่ย รอบเดียวเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
เพื่อ
เอ้ย
สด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 
สดเลยพี่น้องหนึ่งรอบ
สดสด หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบเนี่ยพี่น้องได้สองถ้วยครับรอบเนี่ย
มือ ได้สองถ้วยรอบนี้
เดี๋ยวเขา ไปติดตามกันอีกแต่ว่า อ่อนพุ่นกับสนั่นหวั่นไหวแล้วพี่น้องพี่น้องเลย โอ้เขาคักแล้วหลังนั่น แต่ว่ามันอยู่ขมซุ้มอยู่ไกลๆเนาะ พี่น้องเขาเนี่ยกู้กลับบ้านแล้วพี่น้อง นะครับเขาบีกู้น้ำกันครับกู้กลับบ้านแล้วบัดนี้
กูกลับบ้านแล้ว
อีกยามสองครั้งสองรอบ
สองรอบพอ
สองรอบพอเอามึงทางไงพี่น้อง
มันใส่
มันได้หันท่ามันล้มไวๆแล้วมันบ่ใครเข้าแล้วพี่น้อง
รวมไว้ครับ
คนละอีกเข้าอีกรอบนึงก็พูดแล้วบัดนี้ รอหกโมงแล้ว คำแล้วคำแล้วพี่น้อง
ทำแล้ว
กู้กลับแล้วครับ ยามสองรอบพ่อพี่น้อง
ได้เวลา ต้องเราก็พอกินแล้ว
เจอได้สองรอบ
เขาหากินรู้บ่ได้
เมื่อน้ำมันเริ่มไหลเข้ามาแห้งแล้วนี่เห็นบ่
น้ำแห้ง
พูดอะ น้ำไหลแห้งครับผม น้ำแห้งน้ำเข้ามาจากไอ้ คลองใหญ่ครับ มันเข้ามาคลองซอยมันไหลแห้งตะกี้แต่ตอนใส่ที่แรกอะมันสิบ่ไหลค่อยๆค่อยๆพี่น้อง ปลามันก็เลยเข้าดีอยู่
เรื่องกลาง
โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่
แต่พอได้อยู่
มาทิมเลยนี่อันนี้ครับพี่น้องเขาต้องเปลี่ยนขวดใหม่พี่น้องขวดมันเข้าสีสนิมแล้ว
ขวดเขาชิมยัง
นี่ผมเอาทิมเลย
ขวดนี้เป็นยังไงเนาะ
หืม ต้องคือจุดเลยแหละขวดนี้
คือบ่
เดี๋ยวไปคือยังเงียบๆเงียบๆอยู่เพราะว่าน้ำมันไหลบ่แห้งมันมันน้ำไหลวนหมู่ เห็นบ่
เขาอยู่เขาอยู่
เขาบ่
ดึงขาดเขาอยู่แต่บ่ไหล
โอ้ตัวตัวงาม
พอได้อยู่
โอ้น้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำมัน
นั่น
น้ำคลองเสียพี่น้องเห็นบ่มันไหลแห้งพี่น้อง ถ้าน้ำไหลแห้งสิมันสิบ่ค่อยเข้าแล้วพี่น้อง ถ้ามันต้องไหลค่อยๆนิ่มๆนะครับน้ำมันไหลเข้ามาจากคลองใหญ่พี่น้อง ไหลแห้งแล้ว บ่ไหว กู้กู้
ดึงอย่างเดียว ครับ
โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ด้วยนี่
ได้อยู่ได้อยู่
อีด โอ้ สุดยอดอยู่ ไปพี่น้องเรื่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยไปพี่น้อง
ไปคุณซะ
นี่ไหนโอ้พี่น้องอันนี้คือทรงคือครับนี่
ทรงคือ
อ่ามันทรงคือเหรอมันซ้ำนี่เขาหลายเลยเหรอนี่
<laughs>
เอ้ยนี่สักคนกำขมอมเนาะ
บา
โอ้ยพี่น้องหลังนี่เขาหลายครับ
หลายเยอะนี่
ออกเบ็ด
เอาเป็นบานหลังบางหลังโอ้น้ำมันขึ้นหลายแล้วพี่น้องเจ้า
น้ำมันขึ้นแค่ขวด
น้ำขึ้นแล้ว
กี่หมอดิ
นี่ แล้วแม่ย้ำยอมตั้งแต่ตั้งแต่แล้วมันซ้อดีเลยป้าพี่น้องหลังนี่เขาดีให้กันครับ
เขาดีขึ้น
นี่ครับหลังนี่
เว้ย
สุดยอด
ได้ยีรักสวยสวยน้อยแล้ว
โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้สุดยอด ว่ามันสิได้ทำรอบแรกอยู่ที
เกียบเกียบ
ไปเอามา
เกือบเกือบ แต่ว่ารอบแรกมัน
พี่น้องเก็บน้อยไปหาหลายครับ
รอบแรกมันหยาครับพวก
นี่เคยมันหยาให้
เนาะ
กู้กลับแล้วพี่น้องเพราะว่า ไปอย่าอยู่สามสี่ขวดพี่น้อง เป็นไดเป็นได
พอได้อยู่
โอ้ แตกสวดๆอยู่แท้
แตกอยู่
<laughs>
ล่างก่อนแม่ เดี๋ยวกินกัน
เออ
ก็ได้อยู่พอได้อยู่
โอ้มันตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่นี่ไล่สวบหมูตัวนี้บุบบับบุบบับมา
ตัวใหญ่ อ่า ปักปุกปักกัน
มันไล่สวบหมูตัวใหญ่
ไปแล้วโอ้
อันนั้นที่จะเงียบเงียบอยู่หลังนั้น
เงียบอยู่งามงาม
นี่นี่ตัวงามใสๆเลยเพื่อน
งามงาม
จวด
ก้อยนรกบ่ก้อยยักษ์บ่
จวดจวด
ก้อยยักษ์กักมือบ่
น้องก็เต็มขวดนี่แล้วพี่น้องดู
พี่น้องกล้ากินบ่ก้อยยักษ์อะ
โอ้สุดยอดปลาซิวเลยพี่น้องเนี่ยนี่ตัวใสๆงามๆเลยน้ำมันขึ้นเนาะ ไอ้พันแซงลงไปลุยเลยมันอยู่น้ำมันขึ้นพี่น้องน้ำเล็กแล้วตะกี้น้ำเพียงครึ่งขาหนึ่งเนาะ นี่เพียงเอว น้ำมันขึ้นหลายครับ ถือว่าพันแซมหลัง
เก็บเก็บเก็บหายป่ะ
อีกหลายบ่
ได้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 
เอามาให้พี่น้องเบิ่งดู นี่นี่พี่น้องกำคำม่อมว่า
กำขมอมมาเลย เบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเบิ่งโต
หลังท้ายแล้ว
หลังสุดท้ายครับเบิ่งโตพี่น้องเบิ่งโตมันใสดีอย่างเดียวเบิ่ง เนี่ยใสปิ้งเลยพี่น้อง
ไตก็มี แห่กันเลย
สวยสวยสวย ไฟนี่สวยมาก
โอ้ได้ถ้วยหนึ่งอยู่
ไฟนี่สวยมากครับพี่ โอ้ <laughs> สวยงามสวยงาม นี่น้องเดี๋ยวผมเช็ดน้ำออกดีๆกัน นี่พี่น้องเห็นปะ ได้ถ้วยรอบแล้วถ้วยสองถ้วยเก่าแล้วพี่น้องรอบนี้ก็ได้อยู่ ไป กูกลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว
ถือว่ามานี่มองนี่บ่เฮา
อืม
แต่ว่า
มาเฝ้า
จะไปหาไม้ไหมอีกอยู่
ครับเดี๋ยวเขาจะไปร้องไม้ใหม่อีกพี่น้องไม้นี่เขา มาแล้วมันเขามันลืมเรื่องลืมเงี้ยแน่เนาะพันแต้มเนาะ
เริ่มดึงเมียแล้ว
เอาเทดู เริ่มเริ่มลืมเงี้ยแล้วพี่น้อง
พี่น้องเด้อพูดอ่ะ
เริ่มลืมเงี้ยแล้วโอ้พี่น้องมาเด้อกินปลาซิวน้ำกันได้พี่น้องไอ้บ้านนี้ เบิ่งรถพี่น้องไป
น้อง
<laughs> ตัวปลาซิวพี่น้องนี่ตัวงามเลยพี่น้องครับเนี่ย เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวน้ำเศร้าถ่ายรูปดู เออโอ้พี่น้องมัน มันจะบัก จังๆเลยพี่น้องสวยงามมากครับ นี่ตัวงามไปบ้านนี้ เรียกมก กินอยู่บ้านมันบ้านนี้ เก็บของแล้วพี่น้อง เก็บของแล้วครับ เก็บ โอ้พี่น้องหันว่าเขาอยากกินปลาซิวนี่มันบ่ อันนี้ดอกพี่น้องได้กินรส เอาเฮามาใส่เฮ็ดใส่แบบนี้บ่ใครบ่บ่ใครพลาดดอกพี่น้องคือ มันสิได้กินรสครับ บ่ใครพลาดดอกพี่น้องบ่ใครพลาดบ่ใครพลาด มื้อนี้ก็มาพา เอฟ ซี มา ยามปลาซิวคือเก่าครับผม
สนสนสนใจก็ มาก็ได้แล้วผมพามาใส่ครับ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากกินปลาซิวหมกแซ่บๆก็มายามนะพี่น้องทางจันทบุรีพี่แหละครับ
พาเฮ็ดกินกลางทงเลย
เนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับ หลายบ่พี่น้องเนี่ยโตงามเต้นตรงเด้งเด้งเลย สุดยอดเลยครับไฟเนี่ย สวยเยี่ยมมากครับ ไปเก็บของแล้วครับพี่น้องเก็บของกลับแล้วครับผม
ไปพี่น้องกลับกลับเฮากลับแล้ว
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับพี่น้องไปเรื่อยเรื่อย